สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปแนะนำสาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ซึ่งจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสาขาบัญชีของเรา สาขาบัญชีของเรานะคะ หลักสูตรของเราได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการของตลาดงานปัจจุบัน เน้นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติจริง ผสมผสานทางทฤษฎีและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้น้องๆ มีทักษะที่พัฒนาอยู่ต่อเนื่อง ทำให้เกิดการวางแผนทางด้านการบัญชี และมีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพบัญชี เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีที่ใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี และยังมีอาจารย์ผู้สอนของเรานะคะ มีประสบการณ์การสอนและประสบการณ์การทำงานจริง ช่วยให้น้องๆ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญในสายงาน สาขาวิชาบัญชีเมื่อเรียนจบแล้วก็สามารถเป็นได้ทั้งนักบัญชีที่ปรึกษาทางบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี นักวิเคราะห์ต้นทุน เจ้าหน้าที่ทางการเงิน เจ้าหน้าที่ทางการตลาด และพนักงานธนาคาร โดยมีบริษัทหรือองค์กรรองรับทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสนุกๆที่สาขาการบัญชีได้จัดขึ้นไว้ค่ะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบัญชีมทรศรีวิชัย อนาคตที่สดใสรออยู่ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย